วันนี้นะคะเราจะไปเกาะเสม็ดกันแต่ว่าตอนนี้เพื่อนยังมาไม่ถึง คือเพื่อนมารับเพื่อนจากกรุงเทพเพื่อนอยู่กรุงเทพส่วนเพื่อนอยู่ ระยอง แต่ตอนนี้เพื่อนยังมาไม่ถึงค่ะอุ๊ยขึ้นฟีดตอนนี้เราอยู่กันแบบเนี่ย รอเมื่อไหร่จะมาถึง
นอนรอแล้วจ้า
ใช่แล้ววันนี้คือแดดดีมากๆอะ แดดแบบต้อนรับเพราะว่าจริงๆแล้วอะที่ระยองฝนตกทุกวันเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าที่เสม็ดจะมีอะไรบ้าง มาแล้วนะคะเพื่อนของเรา อร่อยปะ
มีคนหน้าของคนเดียวคือมีใช่ไหม
นั่งลงให้ขอบคุณด้วย
นั่งลงก่อน
ขอบคุณครับเฟิร์นบอกขอบคุณครับ
นั่งลงก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทำดีๆทำดีๆ
เปาๆมีมารยาทนิดนึง
เปล่าๆห้ามรักไก่
เร็วนั่งลง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเร็ว รู้แล้ว
<laughs> นั่ง ขอบคุณโอเค ก่อนถึงท่าเรือนะคะก็เลยแวะร้านมัทฉะฟูมินะคะอยู่ตรงข้ามกับท่าเรือเลยค่ะไม่ไกลกันมากร้านนี้อร่อยมาก มัทฉะร้านนี้อร่อยมากใครอยู่ที่ระยอง ตอนนี้ก็คือเราจะไปดูตั๋วเรือนะคะ
เม็ด โอบางแสน บางแสนกี่โมง บางแสนกี่โมง แสงสวยมากวันนี้ขอบคุณมากเลยที่แดดออก เพราะว่าฝนตกช่ำ
ถึงแล้วนะคะเดี๋ยวเขาให้พนักงานไปส่ง แล้วเราก็เจอเจ้าของร้าน อุ๊ย อุ๊ยไอ้ โห พรุ่งนี้เรามากินข้าวตรงนี้ นี่โฟกัสชู เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันค่ะ ตอนนี้ก็คือเรามาถึงที่พักแล้วนะคะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมไปกินข้าวกันค่ะ
อ๋อนี่ถ่ายแล้วใช่ปะ
อันนี้คือเพิ่งม้วนผมไปเพราะว่าเดี๋ยวพอไปถึงนะคะมันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยังได้เป็นลอนอยู่เพราะว่าเดี๋ยวโดนลมแล้วมันไม่เป็นลอน อ่ะ นี่ สาวสาวเวอร์คือเพราะว่ารอบนี้มาเที่ยวแบบมีแค่เพื่อนๆนะคะ แต่ว่ารอบหน้าถ้าปีหน้ามาคือเอาลูกมาด้วยแล้วนะ
คุ้มค่ารอ
ลูกแมว ตอนนี้เรากำลังจะไป Sunset Bar นะคะ และ อันนี้คือรวบผมไปก่อน จริงๆที่พักของเรามันก็มีที่นั่งนะ แต่ไม่เป็นไรเรา ไม่ได้จองไว้ <laughs> นี่คือออฟฟิศ นี่ แล้วก็ได้ข้อมือจากเพื่อนมาด้วยนะคะ ดูสิน้ำใสมาก ตรงนู้น น้ำใสเนาะ ไปรีบไปเหอะกูว่ากลัวฝนตก no นี่ไปทางนี้ใช่ไหม นี่เพื่อนๆนะคะ เอามาค่ะ มาถึงแล้วนะคะโอ้ยน่าฉ่ำมาก จะบอกว่า <sighs> มันค่อนข้างไกลจากที่พักประมาณ19 นาที ไม่ยอมค่ะใครยอมคะ ตอนนี้ทุกคนได้หัวเปียกและยม กันหมดแล้ว นะคะ คือแสงมันสวยแล้วพระอาทิตย์ตก
เฮ้ยอยากได้แบบเนี่ยมือถือกล้องแล้วทุกคนมาอยู่ด้วยกันอ่ะได้ปะ
มาดิ หุยสวยมาก
อุ้ยสวยสวย
สวยเนาะ ยังไงอะยัง
สภาพไม่ไหวแล้ว เบาๆค่ะแม่ สภาพไม่ไหวแล้วพร้อมกลับแล้ว เป็นรูปได้ไหมอ่ะ
เออเป็นรูปได้ปะถ้าเป็น
เสม็ด
ยม ยม ยม
หิว
อะไร
เหนื่อย
อะ
ทำงาน <laughs> ยุ่ง
คือตอนนี้นะคะ หิว และนี่คือ ที่เราต้องการ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ อุ๊ย ริมทะเลเลย ว่าแสงแดดสวยคือเพิ่งกลัวฝนตกตอนเย็นมาก วันนี้ใส่ชุดของนี่ Gigi Beat Bev คือแบรนด์นี้แบบ cutting ดีมาก
ผมเข้าตากู
ผมกลัว ระยอง
ระยอง
อุ้ย ตอนนี้
ทุกคนก็มีเรื่องจะเมา คือเรื่องเป็นอย่างนี้
ปิดกล้อง ไปค่ะ ไปดูต้นไม้รูปหัวใจกัน นี่เหรอ มาอีกแล้วค่ะ เสิร์ฟคอนเทนต์ ไม่หยุด คือเป็นการมาเที่ยวที่แบบว่ารู้สึกว่าใช้ชีวิตกับการมาเที่ยวคุ้มมาก คือการมาเที่ยวกับเพื่อนนะคะ และต้องเป็นเพื่อนกลุ่มนี้นะ เพราะมีกลุ่มเดียว <laughs> คือตั้งแต่เช้าตื่นมาไปถ่ายรูปริมทะเล ไป ถ่ายรูปที่อะไรนะต้นไม้รูปหัวใจ มาอีกแล้วค่ะ ชีเสิร์ฟอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เปลี่ยนชุดไปแล้วนะคะ ทั้งหมดวันนี้ 18 ชุด วันนี้มาที่ บาว คือมันเป็นช่วงกลางวันมันร้อน แล้วก็แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แสงมันไม่สวย เราก็เลยมาที่ บาวคาบิน นี่นะคะ แบบนี้ เดี๋ยวเพิ่งถ่ายให้ดู ไป โอ้เด็กเสิร์ฟ
จำได้ปะ
โอ้ยจำได้แต่เราเปลี่ยนไปหลายชุดแล้วอ่ะเพื่อน อ่ะ
หมดแล้วค่ะ
ชีเสิร์ฟ
ชีเสิร์ฟค่ะ มีช็อกโกแลตนะคะ
ชีเสิร์ฟชีรับชีป๊อปชีตกเอาอย่าง
ชาไทยค่ะ ชาเขียวแล้วก็หมุนเอง
หมุนเอง
ขนมค่ะ
ขอบคุณค่ะ สาวเวียด อันนี้สาวจีน อันนี้สาวอุบล
ราชธานี
ราชธานีเวอร์
อันนี้น้อย
หวานน้อยของดิฉัน โอเค กลับมาถึงบ้าน day 3 ของเรานะคะ ก็คือไม่มีอะไรมากเลยทุกคนวันที่ 3 คือตื่นเช้ามาไป ชมวิวทะเลนิดหน่อย แล้วก็ไปทานอาหารเช้าของทางโรงแรมนะคะ แล้วเราก็ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าขึ้นเรือกลับเลย เพราะว่าเพื่อนเพิ่งมีงานต่อนะคะ ก็กลับมาพักที่บ้านเพื่อนอีกคนนึงก็แบบท้องเสียนอนอยู่ข้างบน ก็จบแล้วค่ะทริปเสม็ดวันที่ 2 ใช้ชีวิตเยอะมากไปตามกันได้สวยทุกที่เลยค่ะ บ๊ายบาย